สวัสดีครับ พ้อกันอีกเลยครับ คลิปสำหรับมื้อนี้ของดวงจันทร์ ตะวันทอง ขอมีความสุขสุขคนครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง อัดไปสองเทื่อแล้วครับ งวดแรกก็พลาด คงจำคลิปได้ งวดนั้นกับถูๆ ไถๆ ไปก็สิว่าสิเอาสายเป่าตัวนี้หลุดจ้อยมองนี่ <laughs> ว้าย โอ้ย น้อง <laughs> ส่วนที่ได้แต่ละคลิปละคลิปนี่ โอ้ย ดวงจันทร์ ตะวันทองยากครับ <laughs> ปฏิเฮ็ดกับข้าวสบู่ เฮ็ดแล้วก็ถ่าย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 ไปสมสวนสมหยัง ถ่ายนี่ต้นบักเขือเด้อ บักเขือมันเป็นปงจังซี่ บักเขือบ่มีหำ มันบ่มีควย บักเขือบ่มีหี บ่มีนม ก็สิง่าย ไปปลูกบักพริก บักพริกเด้อ บักพริกมันเผ็ดจังซั่นจังซี่จังซี่จังซี่ อย่าไปกี้ใส่ตาเด้อ อย่าไปใส่จมูก อย่าไปใส่ดากเด้อ มันสิแสบ <laughs> โอ้ย มันคือสิง่าย ไปผัดเผ็ดปลาดุก ปลาดุกผัดเผ็ดสิเด้อ ต้องยี่ห้อนี้ผัดเผ็ดปลาดุกลุยแดด สูตรนี่กินกับเหล้าสีบ่แซ่บ กินกับเบียร์บ่แซ่บ ต้องกินกับเหล้าขาว 15 ดีกรี <laughs> เฮ็ดจังซี่ซะบ่ มันนึงสิง่าย <laughs> บอกว่าเหลือใจเว้ย <laughs> คือจังนั้นเขาไปจีบสาวอยู่เนาะ จีบมาบักโดน อายุก็หลายแล้วว่าซั่น เพราะเขาสมัครใจให้สมยอม ขาขี้ก้อยขึ้นไปจนหดต่อยซอย มีขนอาดมันโยนให้เป็ดกินมัน <laughs> เหลือใจแฮง ว้าย <laughs> เอาอีกตุ้มสิได้บ่บัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาคือว่าล้างอ่ะ ผมขอบคุณที่เข้ามารับชมกับอีหลาอีเดียครับคุณผ่านแล้วจ้ะ